ผมจะให้ดูอย่างนี้นะครับผมเคสนี้ก็คือเปลี่ยนยางกันอีกแล้ว คุณลูกค้าเลือกเป็น Bridgestone นี่ อาร์ หกหนึ่งหนึ่ง นะครับ เน้นใช้งานทนทานเลยรวมถึงให้ผมดูแลช่วงล่างด้วยนะครับ เคสนี้คุณลุงให้เช็คทั้งหมดเลยของช่วงล่างของคุณลุงนะครับ แต่ว่ามันมีบางตัวที่มันยังไม่หลวมและมีบางตัวที่หลวมนะครับ อันนี้ผมก็เปลี่ยนเฉพาะตัวที่มันหลวมหนักๆหลวมจริง ๆ เลยนะครับผม อันไหนที่ไม่หลวมเราก็ไม่เปลี่ยนเนี่ยจะเป็นลูกหมากบนลูกหมากล่างนะครับ บูทล่าง บูทปีกนกล่างนะครับ บูทปีกนกบน ลูกหมากกันโคลง บูทโช้คยางโคลงผ่าประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วก็บูทบูทบนบูทล่างเนี่ยเดี๋ยวเราต้องถอดปีกนกมาอัดรวมถึงลูกหมากด้วยเดี๋ยวผมจะทำสีเก็บทำความสะอาดให้คุณลุงด้วยนะครับผมเนี่ยอย่างอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมต้องถอดไปเก็บสีให้คุณลุงอยู่แล้วนะครับ จะได้ออกมาสะอาดใหม่นะครับ รวมถึงผ้าเบรกหลังด้วย แล้วก็ลูกหมากเนี่ยเราจะใช้เป็นของตองห้าญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะครับ มาดูเบรกหลังกัน มามามา นี่ยางเก่านะครับยางเก่าเดี๋ยวเราคืน เบรกหลังในการทำงานเนี่ย ผมก็จะทำความสะอาดแบบนี้เลย มันจะต้องเป็นแบบนี้ทุกคันและทุกเคสนะครับในการทำงานของผม ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนเข้ามาที่ AO Service ไม่ต้องกังวลเลยครับ AO Service พร้อมที่จะแก้ไขปัญหาให้รถของคุณลูกค้าเนี่ยสมบูรณ์ที่สุดนะครับ AO Service ของผมซื่อสัตย์จริงใจแจ้งตรงจุดครับขอบคุณครับ